เมือง Yokyakarta เรียกว่าเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ดินแดนแห่งพลังศรัทธา สวรรค์แห่งการเดินทาง บุโรพุทโธ วิหารแห่งสวรรค์ ศาสนสถานของศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดของโลก สร้างขึ้นก่อนนครวัดถึง 300 ปี เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในชวา และรวมถึงชาวเอเชียแห่งซีกโลกตะวันออก และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 1982 อีกด้วย บุโรพุทโธ เป็นมหาสถูปเจดีย์ที่มีความงดงามตามแบบศิลปะฮินดูชวา ซึ่งผสมผสานกับศิลปะแบบอินเดียและ Indonesia เข้าไว้ด้วยกัน สิ่งก่อสร้างที่สุดมหัศจรรย์จากหินภูเขาไฟแห่งเมือง Yokyakarta ลักษณะเด่นทางสถาปัตยกรรมก็คือ เป็นสถูปตั้งอยู่บนพีระมิดทรงบันไดบนฐานสี่เหลี่ยม องค์เจดีย์มีลักษณะเป็นฐานดอกบัว อันเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา มีองค์ประกอบหลัก3ส่วนคือ ฐาน ลำตัว และส่วนศีรษะ คล้ายองค์ประกอบหลัก3ส่วนของร่างกายมนุษย์ บุโรพุทโธ แบ่งเป็น3ส่วนตามความเชื่อทางพุทธศาสนาก็คือ พื้นฐานเจดีย์คือโลกมนุษย์ที่ยังเต็มไปด้วยกิเลสและตัณหา ส่วนชั้นกลางเป็นโลกที่สามารถควบคุมความรู้สึกแห่งความปรารถนาได้บ้าง แต่ก็ยังติดอยู่ในกิเลส ส่วนยอดสูงสุดคือ ชั้นสวงสวรรค์หรือนิพพาน หลุดพ้นจากความปรารถนาหรือกิเลสทั้งปวง บุโรพุทโธ วิหารแห่งสวรรค์ ศาสนสถานของศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดของโลกแห่ง Yokyakarta ปรัมบานัน วิหารฮินดูที่ใหญ่ที่สุดใน Indonesia และในเอเชียอาคเนย์อีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปีค.ศ. 1991 ปรัมบานัน นับเป็นหนึ่งในศาสนสถานของฮินดูที่มีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม แถมยังมีจุดเด่นที่พระปรางขนาดใหญ่ซึ่งมีความสูงถึง 47 เมตร เป็นศิลปะแบบชวาภาคกลางตอนปลาย นับว่าเป็นวิหารที่มีความสวยงามอีกที่ของเมือง Yokyakarta ใน Indonesia โดยความสำคัญและความยิ่งใหญ่ที่ดูน่าอัศจรรย์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ามหาเจดีย์บุโรพุทโธ Yokyakarta เมืองแห่งสีสันที่มากมนต์เสน่ห์ ดินแดนแห่งอดีตการที่น่าศึกษาและจดจำ ที่ควรเดินทางไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต และต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวเมือง Yokyakarta ประเทศ Indonesia ที่สนับสนุนประสบการณ์การเดินทางที่น่าจดจำให้กับสื่อมวลชนคนไทยทุกคน